สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูโอ คุณครูผกากรองบุญคงทองนะคะ วันนี้ให้เด็กๆเตรียมหนังสือเล่มภาษาไทยนะคะ จากนั้นให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 31 นะคะเด็กๆ หน้าที่ 31 ให้เจอภาพหมีเต่าและกุ้งนะคะ เด็กๆดูค่ะ คำสั่ง อ่านออกเสียงและเขียนคำพื้นฐานตามรอยประหมวดสัตว์โลกน่ารัก อีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านออกเสียงและเขียนคำพื้นฐานตามรอยประหมวดสัตว์โลกน่ารัก เด็กๆดูนะคะว่าภาพแรกเป็นภาพอะไรเอ่ย ภาพหมีนะคะ เป็นภาพหมี น้องมาอ่านพร้อมกับคุณครูนะคะ หอ มอ อี หมี คำที่สองเป็นภาพอะไรลูก เต่า ตอเอาเตาเอกเต่า ต่อไปภาพที่สามคือภาพอะไรลูก ใช่ค่ะภาพกุ้ง กออุงอกุงโทกุ้ง เมื่อเด็กๆอ่านเสร็จแล้วให้เด็กๆเขียน ตามรอยเส้นประนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นประ ลากให้ตรงกับรอยเส้นประนะคะ ทั้ง3คำนะคะ แบบนี้ค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนตามรอยเส้นประทั้ง3คำเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพสัตว์ทั้ง3ภาพนะคะ หลังจากนั้นให้คุณพ่อคุณแม่ ตรวจดูความเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลงชื่อผู้ปกครองนะคะ แล้วพบกันใหม่เล่มต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ